เออ เขาเรียกว่าการซดน้ำแกงไงเนาะ
<laughs> เสียงลอยมาเลยพี่
จ้ะน้องเกรซสวัสดีค่ะ
น้ำกุยเถิม ไม่ต้องเถียง
จำวันที่พี่บาสเล่นได้ไหมครับตอนพี่บาสเล่นเกมตอแหลนั่น
กินติมเอ้ยขอบคุณสำหรับน้ำหอมครับน้องดีจุ๊มอ่ะ
เอาเกมอย่างช้า
เนี่ยเป็นน้ำแข็ง
อุ้ยขอบคุณสำหรับอุ้มใจครับเอาเพลงไทยเหรอได้เลยน้องดีรอสักครู่นะ <clears throat>
ๆเฮ้ยกระเพาะปลาไม่มีไข่ก็รู้
เอ้ยเคเช้าเว้ยวันเนี้ย
เออเคแม่งช้าว่ะ